ยายาตัวใจยายา
ขอขวด
ตัวเต่า
คอควาย
มานา
คอคน
สีขา
คอระฆัง
อ้าฝา
งองู
มาจ้า
จอจาน
ให้
ชอชิง
ให้
ชอชิง
สียัง
ชอช้าง ชอช้าง ชอช้างอะไรลูก ชอช้างวิ่งหนี ซอโซ่ชอช้างอะไรคะ
นี่หมี
ซอโซ่
โชชี
ชอเชอ
จูดัง
ยอผู้หญิง
ตัวปลา
ดอชดา
ตัวปัง
ตอประตัก
จากนั้น
ถอฐาน
ดง
ทอนางมณโฑ
ได้อยู่
ทอนางมณโฑอะไรลูก ทอนางมณโฑ เอาดีๆอะ ทอนางมณโฑ
ตา
หน้าขาวทอผู้เท่า
จีน้อง
นอเนน
อามัง
ดอเด็ก
บน
ตอเต่า
ทักจุง
ทอถุง
จัดจอง
ทอทหาร
ตัดตัน
ทอธง
ตั้ง
นอหนู
ตัดไผ่
บอใบไม้
ตัดจู
ปอปลา
ผสม
ผอพึ่ง
บางอย่าง
ฝอฝา
มายัง
ทอทะฝอฝาทนทานพอพาน
ตั้งจัง
วางตั้งฟอฟัน ฟอฟันอะไรลูก ฟอฟัน
อัดตัน
พอฟันศาสตร์จางพอสำเภา
เอาดีๆได้ไหมฮะ
พอสำเภา
นะ
พอสำเภาอะไรคะ เอาใหม่พอสำเภา พอสำเภาอะไรคะ
ว่าไหมล่ะ
หนูพอสำเภาอะไรลูก กลางบา
น้ำไป
มอม้า มอม้า มอม้าอะไรเนาะออกจึกจักยอยักษ์
เจียวใหญ่
รอเรือ
จะไป
รอลิง
ยาว
วอแหวน
น้องยา
สอสารา
น้องเจี๊ยบน้อง
สอบอฤาษี
ดัดดาว
สอเสือ
น้อง
หอหีบ
ตาปา
รอจุฬา
ดอ
ออ่าง
มายา
เร็วๆลูกถึงออ่างแล้วนะคะ ออ่างแล้ว
ตาโต
เดี๋ยวลูกยังไม่ตาโตออ่างอะไรคะลูกออ่างเนืองนองหันมาก่อนหันมาก่อน เอาพูดดีๆออ่างอะไรคะ ออ่าง
น้อง
เนืองนองฮอนกฮูก
ตาโต
โตโต้เย่เย่ทำไงสองมือเลยยกสองมือเย่ก่อน
เย่
เย่ท่องครบหมดเลย44ตัวณิชาเก่งมากๆค่ะ